โอ้ไปสิบิหก
ทักทายสบายดีค่ะ
ไปดี
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามกระเบิงข่าวส้มทั้งสองป้าเม้า
จัดงานอีกแล้ว
กะเกียมแขนเดียวเอ้ยสิขึ้นตัวนี้โอ้บ่ขึ้นบ่ขึ้นขอสองแขน ส่วนก้น เกียมถ้วยเกียมชาม ประของประดำมีบ่พอ อุปกรณ์ต่างๆโต๊ะตั้งก็ว่าไป เคยเถาไปขอหลังจากที่ไปขอเมียมาแล้วก็มา ไปขอร้านไผ่มาแล้วพี่น้องโอ้ย ขอเมียให้ร้านไผ่ให้ร้านชาย แล้วก็มากาเกียม เครื่องใส่ของซอย โต๊ะตั้งแน่ หมอแหกแต่กระโปะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอื้อยไปเบิ่งหมออีกก่อนลืมหมอได้ฮะ หมอบ่มีผ้าหรือเอาตัวน่ะบ่
หมอมีฟ้าบ่
บ่มีผ้าหมอสลัง
ฟ้าในเฮือนเนี่ยฟ้าใหญ่นี่
ซ้ำนี่ก็เอาละเนาะสองหมอจังบ่หลายหมอ อ้าวหมอ หมออนากะ นั่งน้อยเอาไปบ่แม่นบ่
เราไปใบหนึ่งหมอ
เอาไปเปเดียวบ่
หมอ หมอโล่ยังอยู่
เอาสองได้ ได้ยินนางน้อยป่ะ
มีหมอตัวหนึ่งเด้หมอห้ามนะ
บ่
มันก็ย่างฟ้ามันก็ย่าง
เออเอาแต่ต้นนั่นแหละ หมอแกงอันหนึ่งหมออันนั้นอันหนึ่ง ยานางแดงข่อยได้นี่ได้เก็บก่อน กระซ้ำใหญ่นี่เอาไปล้างถ้วยล้างซ้ำ กระซ้ำใหญ่สะกอตคัดหมอเพิ่นได้แล้วบ่เนาะ เออเคียงเคียงอย่ามันบ่พอเคียงคือขี้ลายแท้น่ะ เต็มโหลดพอดี ผ้าหมอนี่มันตรงกันอยู่บ่ก็ของสลังนี่
โอ้มันมีฟ้า
เออเอาแน่เด้อสะ ไปเฮ็ดกินสิได้ปิด เต็มโหลดเลย มือน่ะเจ๊น้อยมาเอาก็เต็มโหลดของน่ะ ของใส่กระตุกอันถ้วยบวง เครื่องใส่นั่นแหละพี่น้อง เครื่องใส่ตรงกินนั่นแหละเพราะว่า ตอนแรกโบฮู้ว่าสิได้ จัดงานกินดอง ของหลานก็เลยให้ น้องไผ่เอาไปก่อน แต่ว่าก็พ่ออยู่ดอก แพงกันลูกแพงกันเอาบอสบอสแพงก็พากินแพงกันลูกแพงกันนี่กอดกอด กอดเอาแพงน้องแพงน้อง นี่แพงไอริน ยาย่าดูแพงยาย่าดู แพงยาย่าเขินเลยนางอันนางงี้แห่นนี่ เอาแพงย่าเอาแพงย่า แพงยา โอ้ยเจ็บเจ็บ
อย่าอย่าบ่แห้งบัด
เอาแพงพากินดีกว่า เอาพากินลงมาลูก ลงมามากอดกันแพงกันลูกกอดกันเล่นน้ำกันเอาแพงกันลูก แพงหอมกันหอมกันแพงกัน เออแพงกันหอมจุ๊บ จุ๊บ อย่าให้ไอ้บอสแพงเนี่ยลูกเอาแพงไอรินดีกว่าลูกแพงไอริน แพงไอรินไอรินแพงไอ้ลูกแพงไอ้เออแพงกันนะลูกเด้อเออแพงกัน นี่ โอ้ยหน้าหักหน้าหัก เออนั่นยายาแพงกันลูกล่ะแพงกันแพงกันลูกอ่ะแพงแพงอ่ะแพงอ่ะกอดกอดแพงกัน อ่ะ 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 ยา ยากอดอ้ายลูกกอดอ้ายแพงอ้ายลูกล่ะกอดกอดกอดอ้ายลูกกอดไอ้บอสสิให้แล้วนะกอดอ้ายลูก กอดลูกล่ะ เอากอดกอดเอาบอสกอดน้องกอดเอาน้องน้องอ้าย แพงลูกแพงเล่นนะ บางบอสบางบอสที่ให้ โอ้ยเจ็บใส่เลย กอดอ้ายบอกคือไอรินแล้วย่าอันนี้เป็นยังหือกอดลูกละ กอดกอดกอดอ้ายจ้ะลูก กอดพระเจ้าว่าคือเป็นแท้ เอาลูกเอากอดอ้ายกอดเธอได้เถื่อก็ไปกอดเอากอดเอาน้องลูก งอนแล้ว <laughs> งอนแล้ว <laughs> บอสงอนแล้วแล้วกันบาดนี่ ของเขากอดจะโต๊ะเก้าอี้ก็บอกให้เขาหอม บอกคือไอรินนะลูกไอรินแพงอ้ายเออนี่นี่ไอรินแพงอ้าย อือ อ้ายเอ้ย ใจสบายดีหรือยัง ว่าแพงอ้ายมันเด้ไอรินแพงอ้ายนะ อืมอย่าบ่แพงบอสเธอหาย <laughs> เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่น เด่นดง <laughs> ยังลูก ยังลูกล่ะ ยาย่าบ่แพงโอ้เล่นน้ำกันบ่บ่แพงยาย่ามาแม่ยาย่า
แพงก่อนลูก
ยาย่ามาแพงบอสลูกล่ะเอาไว้ไว้ไว้
ขันบอสบ่ให้ไปหลินน้ำได้
ไม่บอสบอสน้อยใจแล้วมาลูกมา
มามาบอสมามา
มาลูกหล่ะมา มาเจ้าจิ
เออเออ
มา เจ้าบุคือชาวบ้านเด้อเจ้าเอาเอาเอาแพงให้กอดเอาให้ลูกกอดเอาให้กอดกอดกอดเอาให้
ก่อนเอาให้เร็ว
กอดเอาให้ คืนเออกะยาบ่แพงกับไอรินแพงนี่ ไอรินแพงไอ
บอสยังมา
เออเอาพากินพากินแพงน้องแน่ลูก
บอสบอส
เอาแพงน้องลูก แพงลูกเอาแพงน้องแพงน้อง แพงน้องเออนี่โอ้ยกอดเต็มกอดเลย
มาบอสมาให้ยากอด
น่าฮักน่าฮัก
มาให้ยากอดเร็วมามามา
เออบ่อึดแต่คนแพง เออบ่อึดแต่คนแพงเออดีใจดีใจ เพิ่นดีใจบ้านนี้เพิ่น เออเล่าสามคน หัวแล้วบ้านนี้ โอ้ย ไอรินไอรินปลอบใจ ไอรินปลอบใจเที่ยวแต่ว่ากอดอ้ายเศร้าละบาดนี้ เศร้าแล้วเต้นดงๆเลย โอ้ยจะเป็นซาด หัวจะท้องแข็ง ร้อย ร้อย หัวจะท้องแข็ง ป้าเพื่อมาแล้ว หมูจะกินข้าวกินปลาสบายดีนะคะ
เนาะ <coughs> ครั้งแรกนั่นคือแกงหวาย
ครั้งแรก
แม่น
นี่ลุงที่บ่เขาก็อ้อมเลื่อยอยู่
อืมครั้งแรก
แม่ใหญ่เคี้ยวเอาไว้มาให้อ้อมเขาขอบใจทั้งแม่ใหญ่เคี้ยว
แกงใส่อึ่ง แกงหวายใส่อึ่งครั้งแรกเลย
สั่งบ่มีเฮ็ดเพาะนะเฮ้ย
อืมมันก็นูน แซ่บนะ
แกงใส่อึ่ง ร้านเอามาส่งให้เท่าดูเอามาส่งให้
แกงหมูเด้อ
อื
มันบ่ทนเนาะ
ม
โดดนะลูกผู้ใดเอ้ยลูกไอ้มนต์บันสีสว่างนะ
แซ่บแซ่บ
เออ
อืม
แม่นแต่มันคือใหญ่ปานนั้น
เอาลูกกกเนาะ
ลูกกกแล้ว
ลูกชายกกเฮ้ยก็เป็นบ่าวและนางมนมันก็รุ่นนางแพงรุ่นนางแพงพอบอก
ภาษาสามสี่คน
ลูกสามคน เป็นสาวแม่หมายนางมนนะผัวตาย
ผู้หนึ่งสามอีนะผู้หนึ่งชายสองคน
อืม สองคนน่ะคือพาแผดนี่เนาะ
เออเพลงหัวเลย
ปานวลอิ่มแล้ว
เอาปอดไปสั่น
อยู่แล้ว
กินนะสักอันพอบ้านพอเบิ้ง
นี่แต่บัวลอยแล้วเพลงเขา
บ้านกินแล้วบ้าน ไปกินเยอะ
พอบ้านคือนอนโซ่ไล่แท้เนาะ
ด้วย
ฮะ
กินแล้ว
ไปกินอยู่นี่
ฮะ
แต่บัวลอยแล้วเพลงเขา
เบิ้ง
กินแล้วลอย
ตัดจอกัน
ยัง
ท่านลอย
มาเด้อ
ท่านลอย
กินแต่เบียร์
เอาหยอกร้านเนาะ
หัวเข้าเด้อ
ท่านลอย
ตัดลอย
เอาหยอกร้าน
ซื้อ ซื้อผู้ได้ทันร้อยนะ
อืม
อยากสมัครเลย ป้านวลจะไปเห็นยังนะเฮ้ยอย่าพาเมียนเด้อป้าเขาเดี๋ยวเองไปกิน
คอยสิต้มผักมันเน่า
พักยังเอ่ย
ผักเจ้ามานี่แหละ
ลวกไว้เนาะพะอยากก็กินเนาะ
ไหวขยะก็กิน
อืมมีจ้ำแจ่วใส่ผ้าขาวไว้ เฮ็ดนี่ไว้แกงแรงเอ่ย
แม่น มันบ่เน่าอันนี้มัน
เดี๋ยวคิดว่าสิเฮ็ดของหวานนำปลานวลพร้อมอยู่นี่
มันก็
อืม เดี๋ยวสิโทรหาเสาหลังก่อน นางแพงสิแก่ของมาจนเต็มรถ เพิ่นสิมาเองมาให้เคยเฒ่าอยู่เฮือน ได้เฮ็ดมาพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดแหน่มักพริกแหน่ นี่ เอามาซอยงานนี่ ในตู้เย็นค้นมาหมักนาวแหน่ หมักถั่วแหน่ หมักถั่วก็สองกำ เอามาตำบนหมักหุ่งหมักหุ่งแหน่ก็บ่ทันเอามา หมักหุ่งยังอยู่โหลดโพ
อืมจะเบิ่งแล้วบ่แกงหวายใส่อึ่ง
ไหนคะ ยายเคี้ยวเพิ่นบ่อยากกินมันเนาะร้านคือบ่หวานแนวใด หรือว่าอ้อมแล้วแบ่งไปให้ลาวบ่หรือแนวใด
เออข่อยก็ว่ามันประเภทนั้นแหละ
หมอเขาแบ่งแล้วบอกว่าแบ่งเนี่ย
ฮะ
มันแบ่งแล้วก็บอกโลด
เออเออเพิ่นเอามาให้เนาะอันนี้
เออกินเพลงเลยนะ
อืม
นี่นะ
อึ่งก็จนมีกลิ่นเนาะ หักสองถุงบ่แม่นก็บ่เอ้ย
ฮะ
อึ่งมีจักถุง
จ้าบ่จักน้ำเพิ่นเด้เท้าจ่อยอันนี้
โอ้เขาเฮาเบิ่งคือสองถุง นี่นะพี่น้องอืมถ้ามาหนากินแท้ปะนวล อ้าวมีผักหวานนำติปะนวล
แม่น
ป้าโธ่ ก็มุกขอบใจสะโพกปะนวลจังพา อ้อมแล้วของแซ่บ คักคัก อ้อมไว้ใส่อึ่งใส่ผักหวานสุดแซ่บ คลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและโชคดีที่ติดตามก็เบิ่งเขาชม ส่งป้าเม้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เนี่ยทำนั่นเจ้าหอดถามเพิ่นเนี่ย
ใช่ไอ้เพียงทักทายเบิ่งดู
สบายดีพี่น้อง
ถามแม่ยังเป็นห่วงเมีย
บอกเพิ่นไปบริการเขาบอกไปเขาสิไป
เออเบิ่งเบิ่งสิโทรถามจ้ะ
ก็ไปคำนั้นมือดูนะเพิ่นน่ะเขาทำหนึ่ง
พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ